สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขูสุก้นนะครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมครับแซมพ่อบ้านอินดี้เหมือนเดิมครับพี่น้อง กับบรรยากาศ เหมือนจะเป็นยามหนาวครับพี่น้องอากาศเริ่มเย็น ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้ พามากินข้าวแซ่บๆคือเก่าพี่น้องจะเป็นเมนูอะไรไปดูกันเลยครับไปไปไป ใส่ผักลงไปใส่ผักลงไป คนสักนิด แล้วก็ปิดไฟ นี่นะฮะ หน้าตาเมนูของแซมพ่อบ้านมื้อนี้นะครับผมพามากินข้าวแซ่บๆนำกันคือเก่าครับพี่น้อง เป็นเมนู ที่อ่อมครับ อ่อมอ่อมอ่อมเครื่องใน หมูครับ ตับหมู ใส่ผักชีลาวใส่ผักบัวครับพี่น้อง น้ำอ้อเจาะจังหน่อยครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ไปกินแซ่บๆนำกันเลยครับพี่น้องไปครับแจ๋ว สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับ <coughs> มื้อนี้ก็อยู่กับผมแซมพ่อบ้านอินดี้ Channel เหมือนเดิมครับพี่น้องกับบรรยากาศ ในสวนครับ แต่ช่วงนี้อาจจะเป็นลมเย็นๆหนาวๆครับ มื้อนี้ก็มีเมนูนำเสนอเก่าพี่น้อง หอมครับหอมผักชีลาว อ่อมหมูครับ อ่อมหมูใส่ผักชีลาวใส่ผักบัว บัวอะไรมากินข้าวแซ่บๆนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับมื้อนี้ก็ นี่ถ้วยแก้วเหมือนเดิมครับพี่น้อง มาใหม่พอได้จำ ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง นะครับผม เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนทุกคลิปของแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับผม ไปครับ แซ่บๆนำกัน ไปเลย ข้าวเหนียวร้อนๆเหมือนเดิมครับพี่น้อง มา ส่วนครับ ไว้ข้างล่าง เพื่อซดน้ำครับพี่น้อง อ่ายังกวนถวดๆอยู่พี่น้องเลย เขา เขาว่างนี่กันครับ โลอะไร อื้อหือ มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วครับพี่น้อง มันต้องกินอิหยังร้อนๆ เมนูยามเช้าจั่งซี้ ซดน้ำครับ อ่อมแบบซดน้ำจักหน่อย อื้อหือ สุดยอดครับ สุดยอด ปิดตับคำใหญ่ครับ ตับหมู เข้าปากไปครับ
Wow!
อื้อหือ เป็นแนวขาดบ่ได้ครับพี่น้อง คนอีสานบ้านเรา เวลากินข้าวต้องมีถ้วยแจ่วครับพี่น้อง บ่มีแจ่วปลาแดกปลาร้าก็ต้องมีแจ่วพริกผงจักหน่อยพอได้จ้ำ ประมาณนี้ครับ อ่า คำเล็กๆน้อยๆ ซดน้ำร้อนร้อนจักบาดนะครับ อื้อหือ คล่องคอดีจริงๆ ได้กินผักชีลาวแล้วก็คิดพ้ออ่อมน่องวัวครับพี่น้อง แต่คันแม่นอยู่บ้านนอก น่าสิได้กินครับ อื้อหือ ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง เป็นเมนูที่ง่ายง่าย แซมพ่อบ้านอินดี้จัดเองคือเก่าครับพี่น้อง
Wow!
แซ่บนัว ครับ สำหรับเมนูนี้ก็ บ่ได้เฮ็ด สู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับก็มีแค่ นิดๆหน่อยๆตอน ขึ้นเตาตอนสุกเรียบร้อยครับพี่น้องบ่มีวิธีเฮ็ดวิธีทำคลิปนี้ ก็คิดว่าคุณผู้ชมก็น่าจะทำเป็นนะครับ แกงอ่อม ผักชีครับคุยผักชี อืม
A few moments later.
อื้อหือ ผมใส่บักแข้งน้ำหอมนะครับบักแข้ง อื้อหือ เป็นอย่างปุปุ อ๋อ ผมเองกินข้าวบ่แซ่บครับลืมเอาแนวลืมเอาแนวเป๊กมานำ จักเป๊กก่อนกินข้าวมาสิได้การครับ เดี๋ยวค่อยไปเป๊กย้อนหลังก็ได้ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ให้แซมวันอินดี้นะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้ จะข้ามกันครับจะปั่น มันจะปั่นให้หน่อย มันนี่ก็ พามา กินสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับกินให้ทุกคนเบิ่งว่าเออ เมนูง่ายๆแบบนี้กินเวลา ยามเย็นๆอากาศเย็นๆเข้าหน้าหนาวแบบนี้ มันสิได้การครับพี่น้อง มันสิแซ่บ อ่าติบข้าวติบปลานะครับ ก็ว่างนี่แหละ แน่น ช่วงนี้เป็นช่วงลดน้ำหนักนะครับ ถ้าเกิดว่ากินหลายบ่ค่อยได้ไปเลย ก็ก็ แซ่บไว้ก่อนครับพี่น้อง แซ่บเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือลืมเอาแนวเป๊กมาเป๊กนำครับ ยอด ส่วนน้ำไป ตาตื่นเลยครับฮ้อน สำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นเมนูง่ายๆแล้วก็แซ่บเลยทีเดียวเชียวนี่คำนี้ครับพี่น้องคุยตับอื้อหือตับครับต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 ับ
Wow!
อืมสุดยอดจ้ำแจ่วบานเด็ดปั่นข้าวเหนียวจ้ำแจ่วกินอ่อมใส่ผักชีลาวโอ้คิดฮอดบ้านเด้คิดฮอดอ่อมน่องงัวคิดฮอดอ่อมหนูขั่วหนูพี่น้องโอ้มีโอกาสครับเดี๋ยวสิจัดเมนูอ่อมหนูขั่วหนูให้กินครับถ้ามีโอกาสได้กลับบ้านนะครับรับรองว่าสุดยอดคือเก่าครับอื้อหือเหลืออยู่หน่อยนึงครับพี่น้องเบิดคำนี้ก็มื้อนี้ก็สิได้ลากันไปกับเมนูนี้ก็สิได้พ้อกันใหม่กับ อี พี หน้าคลิปหน้าครับผมโอ้ยแน่นโจ๊กครับพี่น้องว่ากินบ่หลายบ่หลายข้าวสวดอีกพี่น้องเบิ่งเนี่ยโปกไปบักหลายกินคำใหญ่ครับมันก็เลยอิ่มไวจักหนึ่งช่วงนี้มันน้ำหนักหลายเป็นช่วงลดน้ำหนักก็เลยบ่อยากอัดเข้าไปหลายเดี๋ยวน้ำหนักจะเกินโควต้านะครับบรรยากาศดีครับช่วงนี้ <coughs> ตั้งแต่เข้าหน้าหนาวอากาศเย็นๆครับก็คลิปนี้ก็กินบ่เบิดคือเก่าครับพี่น้องแต่ว่าก็มากินสู่พี่สู่น้องเบิ่งว่าเออเป็นเมนูอ่อมเฮ็ดง่ายๆนะครับเนี่ยครับอ่อมหมูใส่ผักชีลาวจ้ำแจ่วจักหน่อยข้าวเหนียวร้อนๆครับก็ถือว่าแซ่บดีเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่สามารถเฮ็ดเองได้นะครับต้นทุนในการทำก็บ่หลายบาทครับ อร่อยแน่แค่ลงมือเฮ็ดครับพี่น้องอร่อยแน่แค่ลงมือเฮ็ดอยากกินหยัง ลงมือเฮ็ดรับรองว่าแซ่บแน่นอนครับ อืม ก็เป็นอันหมดที่เรียบร้อยนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมทุกทุกท่าน ที่รับชมแซมฮอนดีๆแล้วก็ติดตามมาตลอดทุกคลิปจนคลิปนี้นะครับ แล้วก็จะอาจจะเป็นคลิปอื่นๆต่อๆไปนะครับ ก็ขอบคุณครับแล้วก็สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับแซมฮอนดีๆ Channel บ๊ายบายครับวันนี้ไปก่อนครับ แจ๋วครับพี่น้อง ดูคลิปจนจบแล้ว ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือน ของแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับ พี่น้องสุขุสุขคนนะครับ คุณผู้ชม